ครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเข้าแอปพลิเคชันแอปหนึ่งนะฮะ แอปนี้ชื่อแอปว่า WeSing นั่นเองนะฮะ ซึ่งตัวผมเนี่ยได้เล่นมาสักพักหนึ่งแล้ว ในช่วงแรกเนี่ยที่ผมได้ลองเล่นดูเนี่ย คือก็ไปร้องเพลงปกตินะฮะ ธรรมดาของคนเสียงเพี้ยนอยากจะร้องเพลงเพราะนะฮะ วันนี้ก็เลยเห็นความเปลี่ยนแปลงของมันนะฮะ หลายคนอาจจะรู้ หลายคนอาจจะไม่รู้นะฮะ ซึ่งเรื่องนี้ผมไม่เคยรู้มาก่อนก็คือมันจะมีระบบเป็นห้องคาราโอเกะรวมนะฮะกับโหมดโซโล่นะฮะ เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะฮะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยพอเราเข้าไปที่หน้าแอปใช่ไหมฮะ รูปรูปร่างหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มีทั้งชาร์ตรางวัล แล้วก็การติดตามประวัติสืบค้นนะฮะ ถ้าเรามีการติดตามใครอยู่แล้วเนี่ย เนี่ยเราจะต้องกดในตรงที่ตัวรูปบ้าน เอ้ยไม่ใช่รูปบ้าน พูดผิดนะฮะ ตัวนี้เลยฮะ ขวาล่างนี้เห็นใช่ไหมฮะ มีรูปบ้าน รูปบ้านก็จะเป็นเหมือนคนที่แบบว่าร้องเพลงแล้วก็เอาโพสต์ลงนะครับ ก็อารมณ์แบบว่าเหมือนหน้าวอลอะไรพวกเนี้ย อ่า แล้วถ้าเราอยากจะร้องเพลงอัดเพลงกดตรงไหนนะครับ กดที่รูปใหม่นะฮะ หลังจากนั้นก็พิมพ์ชื่อเพลงไปเลย บลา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  มันก็จะมีแบบว่าเป็นร้องแบบว่าไอ้คู่นะฮะ หลังจากนั้นแล้วคนที่อยากจะสร้างห้องร้องเองนะครับ นี่ครับ กดที่อันสุดท้ายนะครับ ที่เป็นรูปจอทีวี อยู่ด้านขวาล่าง แล้วก็กดที่ตัวบวกนะฮะ มันจะมีคำว่าปาร์ตี้ อันนี้นะฮะ สำหรับใครที่อยากจะสร้างห้องไว้ร้องเพลงเอง และอันข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นระบบแบบ live stream สดนะครับ มา ต่อไปก็นี่ผมจะเข้าไปดูคนที่ผมแบบว่าติดตามไว้ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กรณีแรกสำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดตามใครนะ ไม่ต้องงงนะฮะ เราจะสามารถเข้าห้องไปร้องเพลงรวมกับเขาได้ยังไง นี่เลยครับ เลือกที่คำว่า เค ที วี นะฮะ เค ที วี ก็คือห้องปาร์ตี้รวมนั่นเองนะฮะ ส่วนไลฟ์ก็คือ ดี เจ กำลังแบบ stream อะไรอย่างนี้อยู่นะฮะ แบบถ่ายทอดสด โซโล่ก็จะเป็นแบบว่าห้องไมค์เดี่ยว ห้องเนี้ย คือคน คนที่สร้างห้องเนี่ย สามารถไม่ต้องเฝ้า เฝ้าห้องก็ได้นะฮะ หรือเปล่า เพราะว่าห้องนี้มันจะเป็นแบบว่ารันเพลงได้เรื่อยๆเลย ใครที่ขอเพลงก็สามารถร้องได้เรื่อยๆ จะมีระบบของการเป็นสมาชิกของแต่ละห้องเดี๋ยวผมจะอธิบาย นี่เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะฮะ เข้าผิด เข้าไปที่ตรงคำว่า เอ ที วี นะฮะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็นี่เลื่อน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 ดูว่าเราอยากจะเข้าห้องไหน อ่าผมอยากเข้าห้องนี้ นี่ห้องนี้มีคนแบบสิบสองคน นี่เข้ามาแล้วเห็นไหมฮะ มันจะเป็นแบบรูปร่างลักษณะจะเป็นอย่างนี้เลย ถ้าผมจะร้องเพลงผมต้องทำยังไง ผมต้องกดเข้าร่วมสมาชิกก่อนนะฮะ นี่นะฮะ กดที่ตรงนี้นะฮะ แล้วเราอยากจะรู้ว่าเราจะเป็นคิวที่เท่าไหร่นะครับ เราดูที่ตรงนี้ก่อนเนี่ย นี่มันจะมีเป็นคิวเพลงของมัน เสร็จแล้วเนี่ย ไมค์ยังว่างอยู่นะฮะ มันจะมีไมค์ทั้งหมดแปดไมค์ อันแรกเนี่ยไม่นับนะฮะ อันแรกเนี่ยจะเป็นพิธีกรนะครับ พิธีกรหรือ เอ็ม ที หรือเรียกอย่างแบบเป็น เอ็ม ซี แล้วกันนะฮะ อ่า ถ้าผมอยากจะร้องเพลงผมทำไง ผมต้องมีกดตัวนี้นะฮะ ที่ไมค์สีขาวๆ เห็นใช่ไหมฮะ เป็นการขอขึ้นคิวไป บางห้องเขาก็ล็อกไว้นะฮะ ต้องรอการยืนยันจากแอดมินนะฮะ อ่า โอเค ถ้าเวลาร้องเพลงแล้วมันจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมเข้าไปสร้างห้องให้ดูก่อนนะครับ นี่ผมจะเลือกเป็นปาร์ตี้ แล้วก็เนี่ยฮะ มันจะมีให้เลือกว่าเป็นหมวดอะไร ผมเอาเป็นห้องคาราโอเกะนะฮะ พอสร้างเสร็จแล้วมันก็ รูปร่างหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ครับผม อ่า สมมุติเนี่ยเราขอรับไมค์เนี่ยมันจะมีขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ ภายใน สิบห้า วิปฏิเสธหรือว่ากดยอมรับ ผมกดเลือกที่ถือไมค์ปุ๊บ จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นนี่เราก็มาขอเพลงกันที่ตรงนี้ อ่า นะครับ พอขอเพลงเสร็จปุ๊บ บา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 เนี่ยพอจะถึงคิวเราแล้วเนี่ย มันจะมีให้เลือกนะฮะ ระหว่างเปิดกล้องหรือไม่เปิด นี่เขาก็ ตัวตัวของเจ้าของห้องเนี่ย หรือแอดมินเนี่ย จะสามารถรันเพลงให้คนที่ขอคิวขึ้นมาได้ มีรูปไมค์สีส้ม เนี่ยฮะ แล้วกดที่คำว่าร้องนะฮะ ปุ๊บ แล้วมันจะมีให้เลือกครับผมซ้ายหรือว่าขวาเนี่ยนะฮะ เราก็เลือกที่ รูปนี้เลยนะฮะ นี่เพลงก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะ แล้ววิธีการปรับเปลี่ยนอะไรพวกนี้ อยู่ด้านขวาตรงนี้นะฮะ เห็นตัวขีดขีดสามขีดนี้ใช่ไหมฮะ กดเข้าไปครับ ถ้าเราอยากได้ไมค์แบบธรรมชาตินะฮะ มันจะมีอยู่สามระบบด้วยกันมีสตูดิโอ แล้วก็นะฮะ เนเจอร์นะฮะ และอันสุดท้ายที่ผมแนะนำเลยคือ นี่ครับผม นี่ครับ สเตอริโออันนี้ฮะ เสียงดีจัดๆ ตรงนี้ปรับเสียงเพลง ถ้าเพลงดังไปเราก็ปรับลงมาหน่อย ถ้าเพลงเบาเราก็ปรับขึ้น ข้างบนนี่จะเป็นเสียงไมค์นักร้องนะฮะ ถ้าเรา ขี้เกียจร้องหรือเราหลงเนื้อนะฮะ กดที่ด้านขวาข้างบนนะฮะ มันก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ ครับผม โอเคฮะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือสิ้นสุดเพลงก็จะกดประมาณนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วนะฮะ ผมจะมาสอนวิธีการล็อกรหัสห้องนะครับผม กดที่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เข้าไปที่ตั้งค่านะครับวิแบตจะหมด กดที่ตั้งค่าตรงนี้นะฮะ ปึ๊บ นี่ฮะ มันจะมีคำว่า ใครสามารถเข้าร่วมได้ครับ ทุกคนหรือใส่รหัส เราก็เลือกที่ใส่รหัสก็ได้นะฮะ ตรงนี้นี่ ตรงคำว่าโลโก้สมาชิกก็คือใครที่จะมาเป็น member ร้องห้องแบบเอาง่ายๆว่าร้องเพลงในห้องเราเนี่ย เราสามารถตั้งได้ว่าเราจะ ใช้ชื่ออะไรนะครับ มันก็จะมีจำกัดไว้ว่าไม่เกินแปดอักษรอะไรอย่างนี้นะฮะ ตั้งชื่อ member โอเคฮะ ชื่อห้องยังไง อ่า รูปใส่ยังไง รูปปกอะไรพวกนี้นะครับ อ่า จะแก้ไขการประกาศยังไง อย่างเช่น การประกาศเนี่ย พอเวลามีใครเข้ามาเห็นเนี่ย มันก็จะเริ่มประกาศเลยนะฮะ อ่า ประมาณนี้นะฮะ ครับผม แล้วสมาชิกเราจะเช็คไง เราก็เช็คจากตรงนี้นะฮะ โอเคฮะ ปึ๊บ อ่า เนี่ยครับผม สาธิตง่ายๆ เดี๋ยว เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ย ผมจะสาธิต การที่เราไปร้องเพลงหรือไปเกรียนใครดีกว่าเนาะ รอบหน้าเดี๋ยวเราเน้นแบบว่าแกล้งคนแล้วกัน อ่า ก็ระบบมันก็ไม่ได้ยากครับ ก็มีประมาณเท่านี้นะฮะ ไงก็ขอบคุณมากนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม ไปแล้วฮะ